เอ๊ะ นั่งนั่งอยู่เฉยๆก็รู้สึกหิว มันหิวอะไรวะเนี่ย ข้าวก็กินแล้ว จะกินอะไรอีก หิวมากไปดีนะ น้ำหนักขึ้นนะเนี่ย อืมจะกินอะไรป่านนี้แล้วหลังจากหกโมงแล้วเนี่ยเขาเขาไม่ให้เขาไม่ให้ทานอะไรอีกเลยนะเพราะว่าลำไส้มันจะย่อยยากแล้วก็ ลำไส้ไม่ได้พักผ่อน หนุ่มเหมือนกันนะ ดึกๆอย่าทานอะไรนะลูก ร่างกายต้องการพักผ่อนอยู่ไหนแล้วตอนเนี้ย แม่รอน้องน้องกำลังจะกลับบ้านกัน อืมเสร็จแล้วเนี่ย นั่งรอ นั่งรอกำลังจะกลับบ้านกัน